ครั้งนี้อย่าลืมว่าเราจัดกันนะคะตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ไปจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนะสำหรับใครที่แบบว่าอยู่จังหวัดใกล้ๆ ฝากแนะนำบอกต่อเลยนะคะว่าสามารถมานะคะเดินเยี่ยมชมภายในงาน แล้วก็รับข้อเสนอสุดพิเศษกันได้นะซึ่งงานนี้ก็จะเป็นข้อเสนอเดียวกับในงาน Motor Expo ด้วย เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องเดินทางไปถึงกรุงเทพเลย เป็นชาวสุพรรณบุรีก็สามารถจับจองนะคะในส่วนของรถยนต์รุ่นใหม่ๆนะพร้อมกับแคมเปญพิเศษกันได้เลยนะคะ และที่สำคัญเลยนะวันนี้ต้องบอกว่าเรานะคะอีกสักครู่หนึ่งจะเข้าสู่นะคะช่วงมินิมอเตอร์โชว์กันแล้ว เชื่อเลยว่าวันนี้ค่ะด้านหน้า ด้านข้างรวมถึงด้านบนจะต้องนะคะช่วยกันร้องเพลงด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมีการไลฟ์สดจากนะคะ ROBINSON LIFESTYLE สุพรรณบุรีด้วยนะหลาย ๆ ท่านอาจจะแบบว่าออกกล้องกันอยู่นะเพราะฉะนั้นก็มาร่วมสนุกสนานไปพร้อม ๆ กันนะคะเอาล่ะตอนนี้นะคะด้านข้างเวทีโอ้โห ตอนนี้แอบเห็นนะคะแดนเซอร์ของเราวันนี้จัดเต็มมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าศิลปินของเราเตรียมเพลงหลากหลายบทเพลงนะคะ มาฝากให้กับนะทุกท่านอย่างแน่นอน และที่สำคัญเลยนะสำหรับศิลปินของเราท่านนี้เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนาะติดตามเขานะคะตั้งแต่ในรายการทีวีกันมาแล้ว และตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งท่านเลยนะที่เข้าสู่การเป็นศิลปินนะคะอย่างเต็มตัวกันแล้ว มีนะคะบทบาทนะในหน้าที่ของการร้องเพลงเนาะมอบความสุขให้กับคุณลูกค้าอยู่ที่นี่นั่นเองเนาะและขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะคะเอ่อพี่ๆค่ะพ่อจ๋าแม่จ๋าอย่าลืมนะ ใครที่ยืนข้างรถเนาะขออนุญาตไม่พิงรถนะคะ วันนี้เรานำรถสวยๆนะคะมาจัดแสดงที่นี่เนาะก็อยากจะให้ช่วยกันนะคะดูแลรอบๆรถด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้รถของทางเอ่อลูกค้านะคะจากทางค่ายรถยนต์เนาะเดี๋ยวเราจะแบบว่าเอ่อจะได้แบบว่าดูกันแบบสนุกสนานกันไปนะคะท่านไหนอยู่ด้านบนก็ส่งเสียงกรี๊ดดัง ๆ กันได้นะคะเอาล่ะตอนนี้นะคะ ด้านบนขาด้านล่างจ๋าพร้อมกันหรือยังเอ่ย เสียงไม่ดังเลยอ่ะขออีกหนึ่งรอบพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตอนนี้นะคะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะต้อนรับกับคุณไรอันค่ะ
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ